ขอต้อนรับคณะกรรมการทุกท่านสู่โรงเรียนคำกุงประชานุกูล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 โรงเรียนคำกุงประชานุกูล ภายใต้การบริหารงานของนายพรประเสริฐศรีสุนาครัว ผู้อำนวยการโรงเรียน วิทยฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ได้มีการบริหารงานโดยยึดหลักการมีส่วนร่วม และการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีผลการบริหารงานดังนี้ ประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน มีการบริหารงานที่มีประสิทธิภาพ เกิดประสิทธิผลในทางปฏิบัติ โดยยึดหลักนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนโยบาย 9 จุดเน้น ก้าวสู่คุณภาพของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 มาปฏิบัติและวางแผนงานในการจัดการศึกษา ในการจัดการศึกษาชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นอนุบาล 3 ได้จัดครูที่มีวุฒิทางการศึกษาปฐมวัย ไปทำการเปิดการเรียนการสอน ส่งครูเข้าอบรมไฮสโคปและนำมาปฏิบัติจนเกิดผลต่อคุณภาพผู้เรียน ทำให้ผู้ปกครองนักเรียนชั้นอนุบาล 1 ถึงอนุบาล 3 ย้ายบุตรหลานเข้ามาเรียนเพิ่มขึ้นจำนวนหลายคน ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ในระดับประถมศึกษาได้ร่วมมือกับกลุ่มเครือข่ายโรงเรียนหัวนาคำ นำนวัตกรรม การส่งเสริม การอ่าน การเขียน และคณิตคิดเร็วมาใช้ต่อเนื่อง มีผลทำให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีผลสัมฤทธิ์ในการอ่านดีขึ้น ในช่วงก่อนเปิดภาคเรียนที่ 1 โดยมีการประชุมระดมความคิดเห็นจากผู้ปกครองนักเรียนในทิศทางการจัดการศึกษาของโรงเรียน ได้นำไปสู่การจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาเพิ่มเติม และตรงตามความต้องการของผู้ปกครองนักเรียนมากยิ่งขึ้น พร้อมทั้งทางราชการมีนโยบายการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning จึงให้ครูได้ถือปฏิบัติครบทุกคน พร้อมกับได้มีการจัดระบบการนิเทศติดตาม และสังเกตการสอนกับครูผู้สอนทุกคน ทำให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ และมีความสนใจใฝ่รู้ยิ่งขึ้น การเรียนการสอนยึดผู้เรียนเป็นสำคัญมากขึ้น การจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนคำกุงประชานุกูล ได้ส่งเสริมการใช้สื่อเทคโนโลยี ให้นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านระบบคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ต และจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม โดยผ่านระบบคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ต โดยเฉพาะในสาขาที่ขาดครู หรือไม่มีครูตรงวิชาเอก มีผลทำให้นักเรียนกระตือรือร้น ตื่นตาตื่นใจ และให้นำสื่อการเรียนการสอนเทคโนโลยีจากคลังสื่อเว็บเพจของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งมีอย่างหลากหลายมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ทางโรงเรียนมีการจัดการนิเทศกำกับติดตามประเมินผล การจัดการเรียนรู้เป็นระบบต่อเนื่อง เป็นส่วนหนึ่งของการจัดการเรียนการสอน มีการจัดส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ซึ่งจัดทุกสัปดาห์ มีการวัดผลประเมินผลก่อนและหลังสอนเพื่อเปรียบเทียบนำผลการประเมินมาวิเคราะห์ เพื่อปรับปรุงการเรียนการสอนเป็นระยะ ซึ่งการนิเทศทำให้เกิดกัลยาณมิตร ใกล้ชิดระหว่างผู้นิเทศและผู้รับการนิเทศ ช่วยเหลือแนะนำกันในการพัฒนาวิชาชีพเป็นอย่างดี โรงเรียนคำกุงประชานุกูลได้นำผลการสอบ RT NT และ ONET มาวิเคราะห์กำหนดเป้าหมาย เพิ่มผลสัมฤทธิ์ขึ้น3%ทุกผลการสอบ ปรับแก้จุดอ่อนของการจัดการเรียนการสอน และเตรียมการสอนเสริมแบบเข้ม ตั้งแต่ภาคเรียนที่ 1 ให้ความสำคัญกับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้สูงขึ้น ในการบริหารสถานศึกษา นายพรประเสริฐศรีสุนาครัว ได้ยึดหลักการบริหารตามระเบียบกฎหมาย ข้อบังคับต่างๆ อย่างเคร่งครัด ยึดถือและปฏิบัติตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการทุกประการ ได้จัดให้มีการบริหารกิจการนักเรียน และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนเต็มกำลัง มีการจัดการเรียนการสอนลูกเสือเนตรนารี และจัดกิจกรรมวันสำคัญทุกวันสำคัญ มีการเยี่ยมบ้านนักเรียน และจัดทำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเป็นอย่างดี มีการกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ นวัตกรรมทางการบริหาร ที่สอดคล้องกับนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 โดยโรงเรียนคำกุงประชานุกูล ได้รับมอบหมายจากกลุ่มเครือข่ายโรงเรียนหัวนาคำ ให้รับผิดชอบจุดเน้นที่ 1 น้อมนำพระบรมราโชบาย และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้ปฏิบัติจนเห็นผล ผ่านการประเมินรอบเอกสาร ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และรอประเมินตามสภาพจริงต่อไป ได้มีการสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง เครือข่ายชุมชน ผ่านระบบไลน์และซูม เพื่อประชาสัมพันธ์ และสื่อสารกับผู้เกี่ยวข้อง ก่อเกิดความร่วมมือในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาเป็นอย่างดี การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ นายพรประเสริฐศรีสุนาครัว ได้เข้ารับการอบรมตามที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษากำหนดหลายรายการ เช่น การอบรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ได้นำความรู้มาปฏิบัติ จนเกิดผลดีต่อการแก้ปัญหาการเรียนการสอน และการแก้ปัญหาพฤติกรรมนักเรียนเป็นอย่างดี ในด้านการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา นายพรประเสริฐศรีสุนาครัว ผู้อำนวยการโรงเรียนคำกุงประชานุกูล ได้เข้าร่วมและปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา และสมาคมผู้ประกอบวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ และปฏิบัติหน้าที่ได้สำเร็จทุกงานตามระยะเวลาที่กำหนด การปฏิบัติตนในการรักษาระเบียบวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ได้ประพฤติตนเป็นแบบอย่างในการรักษาระเบียบวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพทุกประการ ภาพความสำเร็จของโรงเรียนคำกุงประชานุกูล ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 เด็กหญิงอัศมากุลวงศ์ ได้รับรางวัลชนะเลิศ การเขียนเรียงความ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 และได้เป็นตัวแทนระดับกลุ่มเครือข่าย โรงเรียนหัวนาคำ แข่งขันกิจกรรมเขียนเรียงความ ในโครงการรักภาษาไทย เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2565 ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 ได้เข้าร่วมกิจกรรมการเขียนเรียงความ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ได้ลำดับที่ 15 โรงเรียนคำกุงประชานุกูล ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดต้นเทียนสวยงาม งานประเพณีแห่เทียน ประจำปีพุทธศักราช 2565 เทศบาลตำบลหัวนาคำ และได้รับรางวัลชนะเลิศ ขบวนแห่เทียนพรรษา ประจำปีพุทธศักราช 2565 โรงเรียนคำกุงประชานุกูล ผ่านการประเมินศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รอบประเมินเอกสารกำลังรอรับการประเมินจากสภาพจริงที่สถานศึกษา